ไอ้เฮียนี่ก็คือลูกค้านรกอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ กูไม่ทำ มึงเอารถมึงกลับไป เข้ามาถึงร้านบิดมอไซค์พองพองพองอะไรกันวะเนี่ยเฮียมาถึงใจร้อนเลย fuck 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 ไหนรถกูอยู่ไหน กูว่าอธิบายแม่งไม่ฟังไม่เข้าใจเอาช่างแม่งแล้วกันเรื่องของมึงแล้วกันไอสัตว์ต่อให้มึงมีเงินสิบล้านยี่สิบล้าน กูก็ทำให้มึงไม่ได้นะครับ ฝากถึงไอ้ฝรั่งขี้นกมัสแตงนะฮะไปซื้อรถมาแล้วมาจอดที่กูซ่อมทำสีทำช่วงล่าง ลูกปืนล้อเบี้ยวแตกแล้วกูก็พยายามติดต่อหามันเออลูกค้าครับเดี๋ยวผมจะเอารถไปทำอีกที่นึงนะครับแม่งไม่รับสายโทรหาเมียแม่งแม่งก็ไม่รับสาย แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหม เพื่อนเห็นน็อตล้อ อันนี้ไหม นี่ มันคือน็อตล้อแบบว่ากันขโมยครับแบบรถรุ่น อ่ารถหรูๆหน่อยเนี่ยเขาจะมีน็อตแบบนี้คือกันขโมยล้อกันขโมยเบรก นะครับแล้วรถไอ้ห่านี่แม่งไม่มีบล็อกไม่มีอุปกรณ์กูทำงานไม่ได้ ก็เลยต้องส่งรถไปทำช่วงล่างก่อนเพราะล้อมึงเนี่ยบิดเสียรูปปีกนกหัก การที่เราเราคุยกับฝรั่งอะแม่งคุยไม่รู้เรื่องว่ะไอ้เหี้ยคุยไปก็ไม่คุยไม่รู้เรื่องแล้วแม่งใจร้อน แม่งมาโวยวายใส่กู กูบอกกูไม่ทำ มึงเอารถมึงกลับไปกูไม่ทำ ก็กูถอดล้อให้มึงไม่ได้อะบล็อกไม่มีอะรถมึงไม่มีบล็อกอะกูหาในรถแล้วก็ไม่มี กูก็เลยตัดสินใจเอารถไปทำช่วงล่างเลยแล้วกันนะอ่ะเผื่อร้านนั้นเขาจะมีช่วงล่างแล้วก็ทำพวก ล้อแม็กยางช่วงล่างโช้คอะไรก็ว่าไปทำเสร็จแล้วค่อยมาส่งที่กูกูจะทำตัวถัง body ต่อ นะแค่ปัญหาเล็กๆแค่นี้เองไอ้เหี้ย น็อตล้อเนี่ยไอ้เหี้ย น็อตล้อกันขโมยเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยนี่น็อตน็อตล้อทั่วไปใครถอดก็ได้แต่นี่คือน็อตล้อกันขโมยนะครับโอ้ยเหี้ยลูกค้างี่เง่ากูบอกกูไม่ทำ ไม่เอาแล้ว ไอ้พวกคนไทยที่มากับฝรั่งก็ไม่ช่วยกูแปลไม่ช่วยกูคุยเลยไอ้เหี้ยกูโง่ภาษาอังกฤษไอ้สัตว์ไม่ได้เก่งขนาดนั้น กูบอกมึงมึงพามันไปเอารถที่นู่นอะไปเลยไปไหนก็ไป กูไม่ทำเข้ามาถึงร้านบิดมอไซค์พอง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 บิดพองดังลั่นทั่วเลย อะไรกันวะเนี่ยเหี้ยมาถึงใจร้อนเลย fuck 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 you แม่งอยากกูรถกูรถกูอยู่ไหนรถกูอยู่ไหน กูว่าอธิบายแม่งไม่ฟังไม่เข้าใจอ่ะช่างแม่งแล้วกันเรื่องของมึงแล้วกันไอสัตว์เรื่องของมึงไปไหนก็ไปไอสัตว์ไปเลยนี่คือลูกค้านรกนะครับ ทำงานเฉยๆสบายๆก็จะเจอลูกค้าส้นตีนแบบนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดจากการเข้าใจผิดนะฮะ เออ กูก็บอกเชิญ แล้วแม่งมาแล้วแม่งเอากล้องวิดีโอมาถ่ายรูป Shana E-sport เอากล้องถ่ายรูปมาถ่ายถ่ายวิดีโอ กะประจานกูเต็มที่เลยแล้วกูหายหายเหี้ยอะไรสัตว์ที่ลงกูตั้งกี่สิบล้าน รถมึงแค่เหี้ยมัดแตงปลอม มาแต่งปลอมไอสัตว์ใส่โลโก้ ห้าจุดศูนย์ กูนึกว่า จี ที เฮียกูก็โม้ซะเยอะเลยเปิดเครื่องมาไอสัตว์เอาอี EcoBoost ไอสัตว์รถมึงแค่ล้านห้าล้านหกกูไม่เอามาเอาบริษัทกูมาแลกกับรถส้นตีนอย่างมึงหรอก ไม่ได้ว่ารถไม่ดีนะครับว่าคนใช้รถอย่างมึงนี่แหละไอ้ฝรั่งขี้นก
ไอ้สัส